โรงเรียนบ้านแข้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง ปัจจุบันนางสาวกันตินันท์เวียงจันทร์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแข้ ผลการดำเนินงานจุดเน้นที่ หก มีเวทีแลกเปลี่ยนสมรรถนะ Show and Share โรงเรียนบ้านแข้ขอนำเสนอจุดเน้นที่ สี่ Reading คิด อ่าน เขียนก้าวหน้า ดังนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันตินันเวียงจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแค่ ตามนโยบาย วิถีใหม่วิถีคุณภาพ ตามจุดเน้น เก้า ประการ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง Smart เอส เอส เค ทู โรงเรียนบ้านแค่ ได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยการพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาผู้เรียน ให้เป็นนักเรียนที่มีความฉลาดรู้ เป็นคนดี มีปัญญา มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด Smart Student โรงเรียนบ้านแค่ได้นำนโยบายในจุดเน้นที่ สี่ Reading การคิด อ่าน เขียน ก้าวหน้า นำสู่การปฏิบัติ และเกิดผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จ
จากสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นพบว่านักเรียนของเราบางส่วนยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ดังนั้นโรงเรียนบ้านแค่จึงได้นำกระบวนการฝึกซ้ำย้ำทวน และใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยมีเทคนิควิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ
หนึ่ง สำรวจคัดกรองนักเรียนรายบุคคล สอง วางแผนการทำงาน สาม ดำเนินงานตามกิจกรรม สี่ นิเทศ กำกับ ติดตาม ห้า ประเมินและสรุปผลการดำเนินงาน กิจกรรมการดำเนินงานตามจุดเน้นที่ สี่ Reading คิด อ่าน เขียน ก้าวหน้า มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ประเมินทักษะการอ่านการเขียนเป็นรายบุคคล โดยครูประจำชั้นจะให้นักเรียนอ่านคำพื้นฐาน เขียนคำบอกจากคำพื้นฐาน หรืออ่านนิทาน ข้อความสั้นๆ แล้วบันทึกผลการอ่าน ประเมินผลเป็นรายบุคคล สอง เมื่อได้ผลการคัดกรองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงนำผลการคัดกรองที่ได้มาแบ่งนักเรียนออกเป็นสามกลุ่มคือ กลุ่มที่หนึ่ง อ่านคล่องเขียนคล่อง กลุ่มที่สอง อ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่อง และกลุ่มที่สาม อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เมื่อได้แบ่งนักเรียนออกเป็นสามกลุ่มแล้ว จึงได้กำหนดกิจกรรมในการพัฒนาตามรายกลุ่มดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง อ่านคล่องเขียนคล่อง นักเรียนกลุ่มนี้สามารถอ่านออกเขียนได้แล้ว จึงให้นักเรียนกลุ่มนี้ฝึกอ่านนิทาน อ่านบทความ อ่านหนังสือ สรุปผลบันทึกจากการอ่านการเขียน ให้นักเรียนเขียนตามคำบอก เขียนแบบเป็นประโยคและไม่เป็นประโยค เขียนเรื่องจากภาพ เขียนเรียงความ กลุ่มที่สอง อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง การอ่านให้นักเรียนอ่านเป็นคำ อ่านเป็นประโยค อ่านข้อความ อ่านนิทาน แล้วบอกข้อคิดจากเรื่องที่ได้ การเขียนให้นักเรียนเขียนคำพื้นฐาน เขียนเป็นประโยค แล้วฝึกแต่งประโยค กลุ่มที่สาม อ่านไม่ได้ เขียนไม่ได้ สำหรับการฝึกของนักเรียนกลุ่มนี้จะให้นักเรียนเริ่มอ่านตั้งแต่พยัญชนะ สระ อ่านเป็นคำง่ายๆ เมื่อนักเรียนอ่านได้แล้ว จึงให้นักเรียนอ่านเป็นประโยค อ่านเป็นข้อความสั้นๆ อ่านใบงานที่ครูกำหนดให้ หลังจากนั้นคุณครูศึกษาพัฒนาและซ่อมเสริมนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านได้ดียิ่งขึ้น การเขียนให้เริ่มเขียนตั้งแต่พยัญชนะ สระ เขียนเป็นคำง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ที่สำคัญนักเรียนต้องฝึกอ่านหนังสือ ฝึกเขียนกับครูและเพื่อนๆอย่างสม่ำเสมอ โดยการจัดกิจกรรมทั้งสามกลุ่มนี้จะอาศัยกระบวนการฝึกซ้ำย้ำทวนอยู่บ่อยๆ และใช้สื่อการสอนที่หลากหลาย เพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียน สำหรับนักเรียนที่เขียนคล่องนั้น ครูมีการฝึกฝนต่อยอดไปสู่การคัดลายมือให้สวยงาม ตามแบบของกระทรวงศึกษาธิการ คือแบบหัวกลมตัวมน โดยมีเทคนิควิธีการในการฝึกฝนนักเรียนดังต่อไปนี้ บรรจงเขียนพยัญชนะให้สะสวย สระด้วยวรรณยุกต์ทุกอักษร เขียนให้ตรงทั้งแนวตั้งและแนวนอน ไม่ย่อหย่อนฝึกฝนจนชำนาญ สมาธิดีช่องไฟเหมาะเคาะเว้นวรรค มั่นตระหนักคำไทยให้แตกฉาน ความสะอาดยึดถืออย่าหย่อนยาน ฝึกเขียนงานเรียนรู้ด้วยสวยแน่นอน จากผลการดำเนินงานส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านแข้สามารถอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น มีผลการประเมินความสามารถการอ่านออกของนักเรียนหรือ อาร์ ที Reading Test สูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับประเทศ มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบจุดสองสอง รางวัลกิจกรรม การแข่งขันความสามารถทางภาษาไทย โครงการ สพป.ศรีสะเกษเขต สอง วิถีใหม่ นักเรียนอ่านออกเขียนได้ทุกคน ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัล ดังนี้ หนึ่ง รางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่ง กิจกรรมคัดลายมือ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม สอง รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมเขียนเรียงความ ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม สาม ผลการทดสอบ โอเน็ต เอ็น ที วิชาภาษาไทย อยู่ในระดับสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับประเทศ
จากผลความสำเร็จที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านแค่ของเรายังคงมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์ผู้เรียนที่มีคุณภาพ ร่วมกันขับเคลื่อนนโยบาย สร้างคนดี สร้างคนเก่ง สู่ชุมชนและสังคม เพื่อให้เขาสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขตลอดไปค่ะ